สวัสดีค่ะ ได้เวลามาอ่างแนวกินละเด้อค่ะพี่น้องนี่ ป่นกบนาส้มผักเสี้ยน อันนี้เพิ่นสิจ้ำข้าวเหนียวใส่น้ำน้อยๆ ของบ่าววิทย์ อันนี้สาวเจ้ยใส่ไข่หน่วยหนึ่งไปเลย <laughs> มักแบบนี้ ชะเอมต้ม บักลิ้นฟ้า มาผาดไว้หน่วยหนึ่ง บักลิ้นฟ้าสด นี่กะบักลิ้นฟ้าย่าง ซอยแล้วก็คั่นบักนาว อันนี้ไข่ห่างๆ ค่ะพี่น้อง มา เมนูส่ำนี้แหละ แซ่บๆ มา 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 สวัสดีค่ะ หิวแฮง มา มาลุย
สวัสดีครับ
เห็นหน้าละ มื้อนี้มีแป้งบ่ ยังมาอีกใกล้ๆ
นี่ หนาว แป้ง อุ้ย
เออ
นี่จ้ะ
ขาวแล้ว พ่ออย่ามาฉุกวะ
นะ
ถือเลยแหละ
แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มา
มา มา มา คุณป้าคุณแม่สุผู้สุคน กบไข่ กบแม่ไข่
นะ
เออ กบแม่ไข่ นี่แหละจังอันนี้ มาเด้อตาโดย
ไข่กบก็จะเป็นหน่วยใหญ่ปานนั้น
ไข่ใหญ่
โตใหญ่สุดนี่คนสิกล้าเอาจิ สิบ่กัดแขนคนพุ้นติเฮ้ย
นะ หิว
มาครับพี่น้อง
ลอง
คือผมมักแบบน้ำพวกจุ
นะ หวานเนาะ
ชะเอม
มันหวานขมๆ พอมาต้มแล้วคือออกหวานๆ ขมๆ มา อาจารย์เขาจะเอามาเฮ็ดเป็นยาบ่
อันนี้ของธรรมชาตินี่
นะ มาธรรมชาติป่ะ เอาหยัง
รสชาติเดียวกันบ่
แต่จิตอยู่ หัวสิวมันแตก
จังหวะ
เสียงรถ ส้มผักเสี้ยนกะแซ่บคักเด้อ ส้มผักเสี้ยน
สิเป็นไหม้แล้วเนี่ย
นะ
ครับ
ส้มผักเสี้ยนยายสาว
เนาะ ส้มผักเสี้ยนแซ่บในตัวมันอยู่แล้วพี่น้อง
แม่น
ว่าแต่อย่าใส่เกลือหลาย
มาสั่งก็จะเป็น สามารถเป็นกับแกล้มได้สิ
เป็นกับข้าวคักๆ แน่ๆ นี่จ้ะ ข้าวเหนียวเนี่ยเราร้อย ก็บักพริกหน่วย ผักแป้นพี่น้อง น้อยปานใดก็ไปคุ้มตัดเอา ให้เพิ่นปรุง
ไข่เป็ด
เป็นไง บ่เอาน้ำออกเนาะ
เอาออกแล้ว เป่งออกแล้ว
บังกล้อง ขอโทษพี่น้องนะ
ให้บักลิ้นผ่า อยากกินสด
พอดี
พอดี
มันส้มเกินก็บ่ไหว
มักเอาน้ำปนจานเขา
เนาะ
รสแม่ไข่แซ่บตัวละ ของบาวีคือถ้วยหน่อย ของสะเจยคือถ้วยใหญ่ ก็
ผมมักแคน
คน คนแล้วก็ตักแบ่ง
ๆแม่น
เอาผู้เฒ่า ก็เลย ก็เหลือในถ้วยใหญ่ก็เลย กินข้าวเกลือ แซ่บเนี่ย อืม แซ่บๆผมเรียนอะไรอย่างที่
หิว ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน
อ้าวมันหวานคอตัวล่ะ บ่คิดไปกินมา เออเสื้อเอ๋บ่กินเบิ่งบ่
เคยกินแล้วครับ
บอกคือหลานใหญ่ๆเลยเนาะเฮ้ย เคยกินแล้ว
ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ หวานไหมหวานมาก
กินสดกินสดกับสด
แต่ว่ากินแล้วเต็มที่ได้สองหน่วย
ก็ไงเพิ่นกับพิศบูรณ์
แม่นเพิ่นหวานหวานอีหลี เพิ่นต้องเอาไปสกัดเป็นยาแก้ไอ ยาอมยาหอมจั่งซี้
ตาโดย มาคือขานคอยแท้คือคนบ่มีแฮง
เรายำอยู่เนาะ ได้ยินแต่เสียงออกหูดังซั่นแหล้ว
ขาแล้วยางหลากออกมาแล้ว
มา
แล้วกี้เขาอยู่ข้างในหลากขามันกี้เขาหนามอยู่โอ่งพี่
ป๊าดโธ่จงไว้จักหน่อยเด้อเด้อตาด้วยอย่ากินหมดเด้อ
อิหยัง
น้ำอยู่โอ่ง อืม
ก็ดี
มักแห้งพี่น้องสำหรับผม ผักแป้น
ตะกี้ก็บ่ฮู้ดอก เพราะว่าเวียนมาอยู่นั่นแหละลวกผักแป้นแจ่วมันสิบ่ยากบ่เขาว่า คือคั้นส้มคือกัน
บ่ต้องให้ฮอดน้ำร้อน
ห่วย
หรือว่าเดือดๆแล้วก็ปิดแล้วก็เอาลงแล้วเอาขึ้น
บ่ต้องให้ฮ้อนน้ำฮ้อนมันฮอดได้น่ะว่าซั่นก็อ้ายมันว่า
แม่นประมาณนั้น
คั้นส้มผักแป้นก็แซ่บคือกัน
แซ่บ
เออ
แซ่บอีหลีส้มผักแป้นนี่
อืม
คั้นส้มได้หมดพี่น้องถั่วงอกก็คั้นส้มได้
แซ่บหอมบักนาว มันยำได้อยู่
แซ่บเนาะ
แต่ย่านแซ่บ
ทรงเครื่อง แซ่บอีหลี จวดท้องเลย
น่ะ
ครับ ดิบแล้วอ้าวแล้วอ้าวเลย
กินไก่กระห่างห้างแก่เผ็ดเด้อ
มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวใจเย็น มันสิมาตัดอันนี้นะ อันกินไข่ลงไปนี่ ตัดเลยดิ
มาเด้อคนกินก้อย กินป่นเด้อ ตักไปให้ จงมากินทั้งเสาร์นะ เพราะว่าเรากินก้อย ก้อยเด็กบ่แม่นก้อยเด็กก้อยหัวค่ำ กินอาหารสิงโตโอ้ มันก้อยดีอีหลีแต่โดน บอกกับบ่พังดอก <laughs> เด้อ
เออแปลกเนาะ ใส่กล้องหน้าบ่ฮีต
อืม ยีดได้จังได๋
ใส่กล้องหลังอัดวิดีโอ ฮีตดิ
อืม
ใส่ได้ประมาณ3 นาที
กินหน่อยๆกินหน่อยๆอย่างนั้น อย่างมันแสบใส่ มันกินผ่าสุดนะ แต่ว่าป่นมันก็บ่เผ็ดเด้อล่ะ เราถึงว่า เผ็ดอีหยัง
เป็นบ่เต็มฟ้าพี่น้อง
อืม
บ่ไหว
อืม
แซ่บอีหลีนะ
อืม
บ่ลงป่นน่ะแซ่บโพด
อืม ก้างกบ
บ่แม่นก้าง
ดูกบ
มาเป็นขาคอเลย
อืม
ครับแซ่บ
เจ้าคือค่าย
ก็กินหม่องกระดูกอ่อนนั่นเนี่ย
อืม แสงไฟเนาะ มันสาดมาจากทางหน้าหลายกว่า ออกฤทธิ์แล้วบัดนี้ ซอยมา โตสดคำเมื่อกี้ บักลิ้นฟ้า
เอ้ย มันสดๆ ก็สั่นกลืนถ่านไฟลงแล้ว เพิ่นสิตามมาดอก ผู้ชื่อว่าเพชรของบ่ลิ้นฟ้า
ว้าย ผ่าไปนำกันละมัน ลิ้นฟ้า นะ กินอ่างซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง หามาเองบริโภคเอง หาเองบริโภคเองนักเลงพอพะนะ นี่แหละ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวก็หลังไมค์ก็กินต่ออีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บอีหลี อุ้ย ผัก